ขอเชิญชวนชาวบุรีรัมย์ร่วมงานเชิญชวนการน้อมรำลึกสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ณช้าง อารีนา นายใหญ่ ปราสาทสายฟ้า ขอเชิญชาวบุรีรัมย์และแฟนบอลทุกคนมารวมตัวกันเพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ก่อนการแข่งขันฟุตบอลระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับระยอง เอฟซี ในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ ณ สนามช้าง อารีนา ปราสาทสายฟ้าขอเชิญชวนแฟนบอลทุกคนมาร่วมกันน้อมส่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยความเคารพและความขอบคุณที่สุดยิ่ง เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกล่าวว่า วันนี้ก่อนการแข่งขัน ขอให้พวกเราทุกคนรวมหัวใจเพื่อน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าที่เป็นต้นแบบ และแนวทางการดำเนินชีวิตที่ดีงาม พร้อมกันนี้ขอให้พวกเราถวายความสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระองค์ท่านว่า เราจะสืบทอดและพัฒนามรดกทางภูมิปัญญาของพระองค์ท่าน รวมทั้งรักษาป่าเพื่อรักษาความสมดุลของโลก นอกจากนี้การแข่งขันนี้ยังเป็นโอกาสให้ชาวบุรีรัมย์แสดงความเคารพต่อพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ได้ส่งเสริมการสืบสานและพัฒนาผ้าไหม ซึ่งได้กลายเป็นตลาดผ้าไหมสำคัญของประเทศไทย และสร้างรายได้สำคัญให้กับชาวบุรีรัมย์ และเมื่อการแข่งขันเสร็จสิ้นชาวบุรีรัมย์จะได้ร่วมกันเชียร์ให้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อรักษาตำแหน่งหัวตารางไทยลีก ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการสืบทอดมรดกทางภูมิปัญญาและการสร้างรายได้ให้กับชาวบุรีรัมย์ แต่นี่ยังไม่ใช่ทุกอย่าง การแข่งขันนี้ยังมีเรื่องราวอื่นๆ ที่น่าสนใจด้วยได้แก่ โค้ชชรุนยอมรับว่าชลบุรี เตรียมตัวมาดีหลังที่ชนะอยุธยาแต่พลาดแต้ม โค้ชเตี้ยคิดว่าทีมประจวบยังไม่พร้อมพอที่จะเปิดรังชนะคันคราชสีมา โค้ชช้อนตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งกุนซือทีมกิเลนผยองหลังไม่ชนะใน 6 เกมติด เข้าร่วมกับเราในการน้อมรำลึกและเชียร์ให้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดณสนามช้าง อารีนาวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AIS Play แท็ก BYD Sea Lion ซิกลีก 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปราสาทสายฟ้า เนวิน ชิดชอบ